ท่านเคยมีปัญหาอย่างนี้บ้างไหม มีปัญหาสุขภาพมากมาย แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นดูแลสุขภาพอย่างไร ต้องการหุงข้าว ล้างผัก ล้างผลไม้ แต่ก็พบว่าน้ำประปาที่บ้านมีกลิ่นคลอรีน จนทำให้ไม่มั่นใจ จะซื้อน้ำขวดก็พบว่ามีค่าใช้จ่ายสูง ต้องการจะหาทางเลือกที่ประหยัดมากขึ้น ซื้อน้ำถังเพื่อต้องการประหยัดก็ยังเจอประสบการณ์ไม่ดีจากน้ำถังบางยี่ห้อ อีกทั้งยังไม่สะดวกในการดื่ม ต้องแบก ยก ตัก เติม น้ำฝน น้ำต้ม ก็ดูจะเป็นเรื่องยุ่งยากและไม่มั่นใจในความสะอาดอีกต่อไปแล้ว น้ำตู้หยอดเหรียญก็ยังไม่แน่ใจถึงความสะอาด จากข่าวที่มีให้เห็นอยู่เป็นประจำ เคยได้ยินเรื่องน้ำด่างเพื่อสุขภาพ แต่ก็ยังไม่ทราบว่าคืออะไร ปัญหาต่างๆเหล่านั้นจะหมดไป ถ้าท่านมีเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนอัลคาไลน์
เราใช้เทคโนโลยีสารกรองที่นำเข้าจากต่างประเทศ และมาตรฐานการผลิตที่เป็นที่ยอมรับจากนานาชาติ
โอ้โฮ ดีจังเลยอะ แล้วการใช้งานล่ะ
ดูสิครับ ค่อยๆหมุนก๊อกน้ำเข้าไป
อืม ค่ะ
เปิดน้ำครับ ก๊อกน้ำใหญ่เป็นก๊อกน้ำใช้ครับ ไม่ได้ผ่านการกรอง แต่เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส เราก็จะได้น้ำที่ผ่านการกรองจากเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีน ความเร็วเฉลี่ยในการกรองอยู่ที่นาทีละ หนึ่งถึงสอง ลิตร ซึ่งเป็นความเร็วที่พอเพียงต่อความต้องการของคนเราอยู่แล้ว ถ้าวันนี้ผมจะใช้น้ำด่างทับทิม สมมุติว่าเป็นสารพิษสารเคมีที่ตอนแรกตาเรามองไม่เห็นครับ เราก็เลยเอามาหุงข้าวซาวข้าวล้างผักล้างผลไม้จะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นฝรั่งนะครับ สีแดงๆเหล่านั้นก็จะดูดเข้าไปอยู่ในผักผลไม้ เราซาวข้าวหุงข้าวทุกวัน แต่หารู้ไหมว่าน้ำดื่มที่เรานำมาหุงข้าวซาวข้าว น้ำใช้ที่เราเอามาซาวข้าวนั้น สะอาดจริงหรือเปล่า มาลองดูครับว่ามันไปอยู่ไหนครับ สังเกตสีแดงๆนะครับ ที่เราสมมุติเป็นสารพิษสารเคมีเชื้อโรคสารก่อมะเร็ง ยาฆ่าแมลง มันก็จะค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ เข้าไปอยู่ในข้าวครับ
โอ้โฮ
ที่บ้านซาวข้าวกี่น้ำครับ ปกติแล้วบ้านทั่วไปซาวข้าว สองถึงสาม น้ำ ต้องการให้ข้าวเราสะอาดยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่หารู้ไหมว่าถ้านำน้ำที่มีสารปนเปื้อนมาซาว สารพิษเหล่านั้นก็เข้าไปอยู่ในข้าวของเรา โดยเฉพาะตัวดีครับคือคลอรีน รู้ไหมครับว่าคลอรีนเมื่อเข้าไปอยู่ในข้าว อาจจะเปลี่ยนเป็นสารก่อมะเร็งชื่อว่าไตรฮาโลมีเทน ถ้าเรามีเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนอย่างที่ผมบอก ปัญหาทุกอย่างเหล่านั้นก็จะหมดไป เพียงปลายนิ้วสัมผัสครับ แวบ เท่านั้นเองครับ ด่างทับทิมสีแดงก็จะโดนกำจัดออกไปหมด สังเกตครับน้ำกรองออกมาใสไหมครับ
โอ้โห
ปิ๊งเลยครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับผมทำให้เรามั่นใจได้ว่าน้ำจากเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนของเรา
น้ำใสเลยค่ะปีเตอร์ ค่ะ
สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานจริงๆครับ เท่านั้นยังไม่พอนะเบลล่า
ค่ะปีเตอร์
น้ำดื่มจากเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนนั้นยังเป็นเครื่องที่ผลิตน้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่างได้อีกด้วย
อืม ได้เลยค่ะปีเตอร์
วันนี้ครับผมมีน้ำยาทดสอบกรดด่าง
อืม
Universal Indicator นะครับจะทดสอบว่าน้ำแต่ละประเภทนั้นมีความเป็นกรดด่างอย่างไรบ้าง หยดน้ำยานี้ลงไปครับในแต่ละแก้ว
ค่ะ
เริ่มจากน้ำอัดลมก่อน
อ้าวโห
สักสามหยดนะครับ น้ำอัดลมแน่นอนว่ามีความเป็นกรด
อืม
น้ำบรรจุขวดทั่วไปครับ อาร์ โอ ประเภทต่อมา สามหยดเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
น้ำ อาร์ โอ ถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดมากพอสมควรนะครับ ดังนั้นจะมีความเป็นกลางหรือค่อนข้างเป็นกรดอ่อนๆน้ำสะอาดทั่วไปครับ เรามาดูกันว่ามันมีค่าความเป็นกรดด่างเป็นอย่างไร
อืม
น้ำดื่มสะอาดทั่วไปเนี่ยบางยี่ห้อก็มีความเป็นกลางบางยี่ห้อก็มีความเป็นกรดบางยี่ห้อก็มีความเป็นด่างพอสมควรน้ำแร่บรรจุขวดทั่วๆไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วน้ำที่มีแร่ธาตุมักจะมีความเป็นด่าง เรามาลองดู น้ำจากเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนจะเพิ่มคุณค่าความเป็นกรดด่างให้กับร่างกายของเรา นะครับหนึ่งหยดสองหยดสามหยดเขย่าเลยครับ
ค่ะ
ของความเป็นกรดด่างจะออกมาที่ประมาณแปดถึงเก้า
ว้าว
ซึ่งเป็นความเป็นกรดด่างที่เหมาะสมกับร่างกายของเราในการที่จะช่วยปรับสมดุลครับ
อืม ค่ะ
ไม่เพียงเท่านี้นะเบลล่า ผมจะขออนุญาตอธิบายถึงความอัศจรรย์ของเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย
โอ้
เพราะนอกจากน้ำดื่มของเราเนี่ยจะมีแร่ธาตุแล้วมีความสะอาดแล้วมีความเป็นด่างที่เหมาะสมแล้วยังมีคุณสมบัติของน้ำดื่มที่มีกลุ่มโมเลกุลเล็กด้วยตรงนี้นะครับคือใบชาผมจะสมมุติว่าใบชาคือร่างกายของคนเรานี่แหละ
อืม
น้ำแต่ละประเภทก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้แตกต่างกัน
ค่ะ
แน่นอนครับน้ำย่อมจะเป็นตัวพาสารอาหารเข้าสู่ร่างกายของเรา แก้วแรกนะครับเป็นน้ำดื่มสะอาดทั่วๆไป
ค่ะ
เติมประมาณครึ่งแก้วนะครับ
อืม
แก้วที่สองครับ
ค่ะ
เป็นน้ำที่กรองจากเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีน
นี่เลย โอ้โฮ อืม โอ้
เห็นไหมครับว่าความเร็วของสีที่ออกมาเนี่ยแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
น้ำที่ผ่านการกรองจากเครื่องน้ำกิฟฟารีนนั้นจะดูดซึมและแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่าน้ำทั่วๆไป
อื
ทำให้สีของใบชาออกมาเข้มข้นกว่า
ม อืม มันยอดมากเลยค่ะปีเตอร์ ฉันต้องการมีมันไว้ในบ้านแล้วแหละปีเตอร์ จัดมาให้ฉันเลยหนึ่งเครื่อง มันง่ายมากจริงๆเลยค่ะปีเตอร์ แล้วคุณล่ะคะ เครื่องนี้รอคุณเป็นเจ้าของเหมือนดิฉันและครอบครัวอยู่นะคะ
ขอบคุณมากครับเบลล่า อย่าลืมนะครับ ร่างกายของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าปล่อยให้ร่างกายของเราเสื่อมโทรมด้วยการดื่มน้ำที่ไม่สะอาดอีกต่อไป เพราะวันนี้น้ำดื่มที่ดีจะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้อย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ